สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุยเรื่องกรรมต่ออย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะว่าเรื่องกรรมนี่เป็นเรื่องในพระพุทธศาสนา และเป็นสิ่งที่ดิฉันเข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยควรที่จะเรียนรู้และก็เข้าถึงนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเราคุยเรื่องของประเภทของกรรมไปแล้ว แต่อาจารย์ยังคุยเรื่องของกรรมไม่มีผล
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ไม่อโหไม่ได้
ไม่อโหไม่ได้เป็นยังไงอาจารย์ Lakkaw
<laughs> ต้องอโหสิกรรม
ค่ะ
ก็คือกรรมที่มันตามไม่ทันคือตอนที่แล้วเล่าให้ฟังว่าเอาเกลือใส่น้ำ
ค่ะ
แล้วน้ำเนี่ยลงไปทิ้งเจ้าพระยาซะ ปรากฏว่ากรรมมันมีเหมือนกันแต่มันตามไม่ทันแล้ว
อืม
มันก็เลยอาจจะยกเลิกไปมันเบาอะ
ค่ะ
กรรมเบาๆหรือบางทีมันตามกันเหมือนรถรถเก๋งกับรถจักรยานเนี่ย ยังไงมันก็ตามกันไม่ทันละ
อืม
เพราะนั้นมันก็คือกลายเป็นอโหสิกรรมไป
มันวิ่งไม่ทันกันอยู่แล้วอาจารย์ค่ะ
ก็คือ เสร็จแล้วหรือให้ผลผลมันน้อยแหละ ทีนี้ที่จะเล่าให้ฟังก็คือกรรมที่ให้ผลเสร็จแล้วหรือกรรมที่ไม่มีผลนางอิสิทาสี
พระนางอิสิทาสี
นางอิสิทาสีนี่น่าสนใจสำหรับพวกที่ชอบกิ๊กทั้งหลาย
อ่าอันนี้เหมาะกับคนมีกิ๊กใช่ไหมอาจารย์
เล่าเรื่องเรื่องเดียวก็พอ พวกมีกิ๊กมีกักมีกึกอะไรเนี่ย
ค่ะ อ่าอ่า
ที่จะบอกว่าจำได้ไหมพอบอกกิ๊กเนี่ยจะบอกว่านรกเลย
อ่า
เพราะนางอิสิทาสีเนี่ย ย้อนไปสักเจ็ดชาติที่แล้วเนี่ยตอนหลังท่าน สามารถที่จะย้อนอดีตได้นะ
ค่ะ
เกิดเป็น ลูกเศรษฐี smart หล่อเฟี้ยวมีเงินมีทองก็แต่งงาน
อืม
แต่งงานเสร็จแล้วก็จะไปกิ๊กกับลูกกับเมียชาวบ้านเขาไปกิ๊กกักอะไรไปเรื่อยเลย
ค่ะ
ถือว่ามีความสุขดีเพราะมีเงิน
อ่า
ในที่สุดตายจากชาตินั้นชาติถัดมาเกิดเป็นลิง
โอ้
ตัวผู้
อืม
ก็โดนแม่กัดอวัยวะเพศและขาด ต่อมาเกิดเป็นแพะก็โดนตอน
อ่า
เกิดเป็นวัวก็โดนตอน พอต่อมาเกิดเป็น มนุษย์ผู้ชายก็ไม่ใช่ผู้หญิงก็ไม่เชิง เป็นอะไรล่ะ
ก็เป็นไม่ตุ๊ดก็เป็นเกย์อะไรประมาณนั้น
ตุ๊ดตุ๊ดเกเกอ่าใช่ไหม อ่าแล้วสุดท้ายแหละมาเกิดเป็นนางอิสิทาสีนี่แหละ
อืม
พอเกิดแล้วก็ยังกรรมยังตามมาอีกว่าเกิดเป็นสาวสวยลูกเศรษฐีอีก
อืม
มีแต่งงานครั้งแรกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะเอาน้ำเอาท่าเรือนสามน้ำสี่ครบกระบวนการเลยแหละก่อนนอนก็ไปกราบเอาล้างน้ำล้างเท้าตามวิถีไทยเลยอ่ะ ผัวก็ไม่พอใจสามเดือนเลิกเอาก็แต่งอีกสามเดือนเลิกอีก สวยด้วยนะรวยด้วยทำไมจึงต้องเลิกก็เลยชักท้อแท้แล้วว่าชีวิตนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิดแหละ
อืม
นึกว่าสวยดีมีความสุขมีจบปริญญาแล้วจะดีไม่ใช่เอ๊ะทำไมเลิกแล้วเลิกอีก
ฮะ
ก็เลยไปปฏิบัติธรรมไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็ไปบำเพ็ญก็เลยสามารถที่จะระลึกชาติได้ถึงหกชาติเจ็ดชาติตัวเองอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยเสียวูบวาบเลยก็บอกโอ้โหกาเมนี่มันรุนแรงถึงขนาดนี้เนาะ พอหลังจากนั้นนางอิสีทาสีก็ สามารถที่จะศึกษาปฏิบัติธรรมจนกระทั่งกรรมเก่าที่มีมาเนี่ยพัวหายกันไปเลย จบเลย
อืม
ใช่ไหมนี่ก็คือกรรมกรรมพัวหายกันไป
ค่ะ
นะคือสามารถที่จะปฏิบัติขั้นสูงขึ้นสูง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 จนกระทั่งถึง
ปฏิบัติธรรมนี่คือการนั่งสมาธิไหมอาจารย์หรือว่าบำเพ็ญหรือว่า
ก็ การเอาจริงๆปฏิบัติธรรมไม่ใช่นั่งสมาธิอย่างเดียวนะ
มันยังไงอาจารย์มันต้องทำหลายๆอย่าง
ก็ ก็จริงๆก็คือการเจริญสติก็ได้การปฏิบัติงานของเราคือการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมคือเอาธรรมมาปฏิบัติ
อืม
มิฉะนั้นแล้วพระเจ้าจะสอนเรื่องฆราวาสธรรมได้ยังไง
อ๋อก็คือเราจะต้องเอาธรรมมาปฏิบัติถ้าเป็นแบบนี้ฉันเข้าใจก็คือ
ใช่ พระก็ทำอย่างพระไง
อ่า
เราเป็นฆราวาสก็ทำอย่างฆราวาสเช่นสมมุติว่าเช้าสวดมนต์ไหว้พระสักหน่อยกลางคืนก่อนนอนก็สวดมนต์นั่งสมาธิสักหน่อย ใช่ไหมที่เหลือเราก็ทำหน้าที่ของด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
ทำมาหากินไป
ต้องซื่อสัตย์สุจริตตามหน้าที่
ถ้าทุกคนบอกว่านั่งสมาธิแล้วไปอยู่ป่าไม่ต้องทำแล้วใครมาจะทำอาหารให้เรากินแล้ว
อืม
บ้านเมืองมันจะเจริญได้ยังไง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ยังสอนเรื่องการทำหากินนี่อุอากะสะไงซึ่งเดี๋ยวเราวันหลังเราจะพูด
ค่ะ
นะขยันทำหากินรู้จักเก็บรักษาคบคนดีใช้ชีวิตที่พอเพียง
สิ่งที่เราอยู่ในสังคมเนี่ยเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมและสังคมเราอยู่กันหลากหลายเผ่าพันธุ์ก็ว่ากันไป
ใช่ ใช่
ที่เมื่อกี้น่าสนใจตรงอาจารย์หลักแก้วบอกว่าเราทำตามหน้าที่สมมุติว่าใครทำงานอะไรก็ทำตามหน้าที่ไม่โกงกินไม่อะไรหรือเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตสุจริตนี่ถือว่าเราก็ได้บุญด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ ใช่ใช่คือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อน
อืม ไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมาธิอย่างเดียวคือปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติธรรม
อ๋อเขาเรียกปฏิบัติธรรม
ทีนี้เราเราเรามานึกถึงหลักความจริงนะ
ค่ะ
ถ้าทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง เป็นคนกวาดถนนก็ทำหน้าที่กวาดถนนให้ดีที่สุด
อ่า
เป็นคนเก็บขยะก็เก็บขยะให้ดีที่สุดเช้ามาเก็บขยะให้มันสะอาด
อ่า
คนมีหน้าที่เปลี่ยนหลอดไฟผมเคยอ่านฝรั่งคนหนึ่ง มันมันชอบเปลี่ยนเห็นหลอดไฟฟ้ามืดตึ๊บมันต้องไปเปลี่ยนแล้ว
อ๋อเหรอคะ
มันมันมันอยากเห็นความสว่างไสวนี่คือจิตมันมันมันอยากจะทำอ่ะเออ
ให้ มันอยากทำ
คือถ้าทุกคนเนี่ยคิดว่า ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเนี่ยกลไกของรัฐกลไกของรัฐบาลกลไกของร่างกายเนี่ยมันจะปกติ คือศีลเนี่ยแปลว่าปกติถ้าผิดศีลเมื่อไหร่ไม่ปกติ ใช่ป่ะ
ใช่
ศีลแต่ละข้อเนี่ยบอกเลยทำไมจึงต้องไม่ให้ฆ่าสัตว์เพราะฆ่าสัตว์มันผิดปกติเพราะมนุษย์นี่ไม่ใช่ไดโนเสาร์ประเภทกินสัตว์นะ เพราะเราไม่มีเขี้ยวนะเสือเนี่ยใช่แต่มนุษย์ไม่ใช่
อืมอืม เอาแล้วอย่างในสังคมเอานมที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยนมที่ใส่ยี่ห้ออะไรก็ตามแต่เนี่ยใส่สารเมลามีนอะไรเงี้ยซึ่งมีผลร้ายกับเด็กๆหรือคนที่กินเข้าไปเนี่ยที่ถือว่าเขาผิดศีลใช่ไหมอาจารย์
หนึ่งถ้าเจตนาก็มีบาปถ้าไม่เจตนาก็ไม่ไม่ไม่บาปเท่าไหร่เพราะเขาไม่ได้เจตนา
อืม
เข้าใจไหม
ต้องดูที่เจตนา
อ่าดูที่เจตนากรรมคือเจตนาไง
การกระทำ ค่ะ
เออพูดถึงนมนี่ทำให้นึกถึง พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบกรรมเนี่ยเหมือนนมเหมือนกัน
ยังไงคะอาจารย์หลักแก้ว
ก็คือเขาบอกพระองค์ท่านบอกว่า เวลาเราเห็นคนที่ทำชั่วแล้วไม่เกิดผลใช่ไหม
ใช่
พระพุทธเจ้าบอกเหมือนกับเวลานมวัวมันรีดมาใหม่ๆเนี่ยแล้วตั้งไว้เนี่ย
อ่า
มันบูดไหม
ตั้งไว้ใหม่ๆเหรอ
ไม่บูด
มันก็ไม่บูดสิ
คือผลมันยังไม่ปรากฏ
อ่า
แต่เมื่อนานไปสองวันสามวันนมเริ่มเปรี้ยวแล้ว
ใช่
อ่าไม่ใช่ยาคูลนะคือนมเริ่มเปรี้ยวแล้ว
อ่า <laughs> อ่า
นมเริ่มบูด
อ่า
ระยะเวลามันจะทำให้นมบูด เพราะฉะนั้นทำความดีความชั่วต้องใช้ระยะเวลา ถ้าสิ่งใดที่มันระยะเวลามาพอมันบูดเมื่อไหร่มันจะปรากฏผลทันที
นั้นก็ต้องไม่ท้อด้วยแล้วไม่ใช่ว่าไปนั่งลุ้นโอ้ยคนนี้เนี่ยมัน
เมื่อไหร่มันจะไปที่ชอบ
เออบางคนเขาจะนั่งลุ้นนะนะอาจารย์ไม่ต้องนะ
ไม่ต้องหรอก ไม่เกินร้อยปีมันต้องตายแน่นอน
<laughs> มันก็ไปที่ชอบที่ชอบของมัน
คิดยังไงอย่าไปอิจฉาแล้วอย่าไปผูกเวรอย่าไปผูกเวรเพราะผูกเวรมันจะตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีตัวอย่าง
ค่ะ อ๋อไปผูกเวรมันตามอีกนะอาจารย์อ้าวอาจารย์คุยต่อนะคะในเรื่องของ
อ่ะต่อไป อ่า กรรมให้ผล
กรรมให้ผลหน่อย
ตามหน้าที่
ยังไงอาจารย์กรรมให้ผลตามหน้าที่
นะคราวที่แล้วเนี่ยพูดถึงกาลเวลาอันนี้ผลตามหน้าที่
มันรวมแล้วมันมีอยู่สี่อย่างด้วยกันใช่ไหมอาจารย์เคยบอก
แต่ละอย่างจะมีสี่
อ่าแต่ละอย่างจะแยกย่อยอีกนะ
นะ คราวที่แล้วกาลเวลาเวลามันเป็นตัวกำหนด
ค่ะ
อันนี้หน้าที่เป็นตัวกำหนดแล้ว
เอาเลยอาจารย์ยังไงจะอธิบายเลย
อันที่หนึ่งประการที่หนึ่งชนกกรรม ชนกแปลผู้ให้กำเนิด
ค่ะ
ชนกชนนีชนกก็พ่อชนนีก็แม่
พ่อแม่ ค่ะ
ชนกกรรมคือกรรมเนี่ยแต่งให้เกิด คนทุกคนที่มาเกิดเนี่ยเพราะชนกกรรมทั้งนั้นแหละเพราะแต่งให้มาเกิดเป็นเบญจพร อะไรต่างๆสมปองน้องสมชายอะไรเนี่ยคือกรรมแต่งให้เกิดทั้งนั้นแหละ
อ่า อ่า
เขาเรียกชนกกรรมเพราะแต่งเกิดแล้วจบ
อืม
ชนกกรรมมีหน้าที่แต่งให้เกิด อ่า
ค่ะ
ส่วนอุปถัมภพกรรมซึ่งเราจะว่าต่อไปเนี่ยมันมามาสนับสนุนก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้กรรมแต่งให้เกิดเนี่ยมันก็อยู่ว่าเกิดดีเกิดไม่ดี
ใช่
เพราะเกิดมาเพราะบางคนเนี่ยเอ้าเกิดวันเดียวเวลาเดียวกันทั้งโลกเลยเอาไปสามพันคน
มันไม่เหมือนกันอ่ะ
มีคนเป็นลูกเศรษฐีสักกี่คน มีคนเป็นลูกคนจนบางคนเกิดมาแล้วตายเลยก็มีในวันเดียวเวลาเดียวกันบางคนเกิดมาดำปึ๊ดบางคนเกิดมาขาวเลย
อ่า ใช่ <laughs> เออ
ก็ฝาแฝดเกิดมาพร้อมกันมันยังไม่เหมือนกันเลยเพราะดวงจิตที่มันมามันคนละดวง
อืม
เพราะมันพากรรมมันคนละกรรม
อืม
เพราะว่าของใครก็ของมันใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นชนกกรรมกรรมแต่งให้เกิดเอาเรื่องพระนางโลหินีจะเล่าให้ฟัง
เอาตัวอย่างหน่อย
พระนางโลหินีเป็นน้อง อนุรุทธกุมารของ ญาติทางพระพุทธเจ้า
อ่า ค่ะ
ตอนที่ตอนที่ พระพุทธเจ้าเสด็จกรุงกบิลพัสเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปเจอกับพระนางโลหินีเนี่ยปรากฏว่าไม่ยอมมาพบหน้าพระพุทธเจ้านะฮะไม่ยอมพบหน้าเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ เพราะอะไร
เพราะผิวเนี่ย
ไม่สวยเหรอ
ไม่สวยตีมมาด้วยตะปุ่มตะป่ำหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ
นะฮะปรากฏว่าไงรู้ไหม พระพุทธเจ้าก็รู้แล้วเกิดจากอะไรแต่ไม่บอก ก็บอกให้นางไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาแล้วก็มีที่น้ำฉันน้ำอะไรกินแล้วก็ให้ถูเช็ดศาลาอะไรต่างๆเหล่านี้เอาเงินเอาทองไปทำศาลานี้ให้ได้แล้วก็ไปทำนั้น เสร็จแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นผู้เจ้าก็บอกว่าเมื่ออดีตชาติพระนางโลหินีเนี่ย เคยเป็นมเหสีอัครมเหสีของพระเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ
แล้วไปอิจฉานางพวกนางร้องรำทำเพลงอ่ะ
อ่านั่งดีกีตาร์
ก็เลยเอาหมามุ้ยเนี่ยไปใส่ซะคัน ก็เลยสนุกมีความสุขคิดว่าดี ในที่สุดก็เลย
อืม
เกิดมาก็เป็นอย่างนี้เลยตั้งแต่แรกเกิดเลย
ผิวก็ไม่สวย หนุนต่อไปเป็นยังไงอาจารย์
เมื่อกี้นี้ชนกกรรมให้เกิดนะพระนางโรหิณีเนี่ยก็ได้รับผลกรรมของตัวเอง
ชนกกรรมไปแล้ว ค่ะ
เห็นไหมแล้วหายด้วยอะไรไม่ได้ไปตัดไม่ได้ไปเสริมไม่ได้นั่นเลยเพียงแต่ทำบุญทำกุศลและพระพุทธเจ้าก็รู้ด้วยว่าคุณไปทำอย่างเงี้ยต้องแก้ด้วยอะไร
ทำบุญทำกุศล อืม
ใช่ไหม นะฮะ
อืม
เอาทีนี้ เมื่อแต่งให้เกิดแล้วเนี่ยยังไม่จบ
ยังไม่จบ
มันต้องมีคนมาสนับสนุนด้วยเรียกว่าอุปถัมภกกรรม
มันเป็นยังไงล่ะ
คือเขาเรียกว่ากรรมสนับสนุนเมื่อกี้เกิดอย่างเดียวนะถ้าเกิดมาดีไอ้อุปถัมภกกรรมมันจะสนับสนุนอีกว่าให้เรียนเก่งอีก
อืม
ให้
อย่าขี้เกียจ
พอเกิดมารวยแล้วให้เรียนดีด้วย
อืม
โอ้ให้ไปเรียนสถาบันดีๆนี่เขาเรียกว่าสนับสนุน หรือว่าชนกกรรมเกิดมานี่ลูกชั่วตัวดำน้ำใจไม่ดีอีก
อ๋อ
กรรมสนับสนุนอีกให้ป่วยให้เจ็บให้กระเสาะกระแสะไม่มีงานทำอีก
ให้ผลทางลบ
อ่าให้ทางลบลบมาให้ลบไปอีก
เนี่ยอาจารย์แต่
ถ้าดีให้ดีขึ้นไปเลยนี่คือสนับสนุนเขาเรียกอุปถัมภก
อาจารย์
อ้าวอุปถัมภกกรรมก็คือกรรมสนับสนุน คือถ้ามันดำมันไม่ดีมาไปอีกเลย
ยิ่งใหญ่อะ
เดี๋ยวยิ่งแย่ดีมาสนับสนุนเข้าไปอีกอ้าวจะยกตัวอย่างอานนท์เศรษฐีอานนท์คนนี้ไม่ใช่พระอานนท์มือขวาพระพุทธเจ้านะเป็นชื่อเศรษฐี
ค่ะ ชื่อเศรษฐี
ชื่อชื่อมันเหมือนเหมือนกัน
อืม
อานนท์เศรษฐีเป็นเศรษฐีขี้เหนียว อานนท์คนนี้แปลกประหลาดเนี่ยเวลาเขาสอนลูกเนี่ยลูกนะต้องรู้จักกินรู้จักใช้นะเงินเยอะเนี่ยไม่ใช่หมดไม่ได้นะดูยาหยอดตาสิขวดมันเริ่มเทิมเลยหยอดทีละหยดมันยังหมดได้ นะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะสอนดีแต่ตัวเองขี้เหนียว
อืม
คือเรียกว่าไม่ยอมแบ่งใครเลย
ค่ะ
ในที่สุดอานนท์เศรษฐีตาย พอตายแล้วกลับไปเกิดเป็นลูกจันทาน เป็นลูก เป็นลูกขอทาน ไอ้ขอทานเนี่ยเคยขอทานได้แบบดิบได้ได้ได้เงินได้ทองได้มีความสุขอยู่ตามอัตภาพ
อืม
พออานนท์เศรษฐีไปเกิดเป็นลูกเท่านั้นเองเริ่มจนเลยเริ่มหากินไม่ขึ้นเลย ก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะสงสัยเป็นลูกเอ๊ะลูกเนี่ยเป็นลูกกาลกินีแน่ <coughs> เขาก็เลยพ่อแม่อานนท์เนี่ย แยกไปต่างหากขอทานนั้นก็ทำมาหากินดีขึ้น
อืม
ไอ้พ่อแม่อานนท์นี่ก็เลยบอกสงสัยจะเป็นลูกเว้ยพอลูกมันสามสี่ขวบมึงไปหากินเองเถอะ พ่อแม่ก็หากินได้
ค่ะ
อานนท์เศรษฐีก็เดินตุปัดตุเป๋มายังบ้านของตัวเอง
อืม
มาหาลูก มาหาลูกเพราะว่ายังระลึกชาติได้ว่าเฮ้ยบ้านฉันเนี่ยอยู่ตรงนู้นตรงนี้ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเศรษฐีชื่อมูลสิริเศรษฐีบอกเนี่ยอานนท์พ่อเราไม่เชื่อเด็กตัวนิดเดียวจะเป็นพ่อเด็กหน้าตาน่าเกลียด
อืม ค่ะ
คนใช้วิ่งร้องกันวีดวาดเลยหน้าตาก็น่าเกลียด พระพุทธเจ้าบอกว่าอ้าวให้พิสูจน์ให้เขาพาไปที่ซ่อนทรัพย์ เด็กชายอานนท์เศรษฐีเนี่ยที่เกิดมาเป็นจันทานเป็นขอทานเนี่ยก็พาไปหลุมต่างๆเนี่ยครบเลย
อืม
ไอ้ลูกก็เชื่อเลยให้พ่อกลับชาติมาเกิด เห็นไหมนี่ก็คือเกิดมาก็ยากจนแล้วเห็นไหม แล้วก็มาสนับสนุนให้แย่ให้โดนตีจากให้โดนทิ้งทิ้งคว้างๆเข้าไปอีก นี่เขาเรียกว่าอุปถัมภกกรรม
อืม ค่ะ
นะฮะทีนี้อีกกรรมหนึ่งเนี่ยสำคัญเขาเรียกอุปปีฬกกรรมคือกรรมบีบคั้น
ค่ะ
เนี่ยที่เบนจะถามเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ว่าเกิดมาดีนะ แล้วไปเรียนเก่งอีก
ค่ะ
แต่วันหนึ่งอุปปีฬกกรรมบีบคั้นเนี่ยมันมาแล้วตามมาแล้ว บีบให้เรียนไม่เรียนเก่งก็จริง บีบให้ไปที่ไม่ชอบไม่ชอบให้ออกนอกเส้นทาง
อืม
คนจะประสบความสำเร็จบีบให้มันออกนอกเส้นทางอ่า
ให้ไปเจออะไรอืม
หรือว่าคนที่เกิดมารูปชั่วตัวดำแล้วมาเจ็บป่วยอีกสนับสนุนให้ป่วยหนักเข้าอีก เจอบีบคั้นเข้าไปคราวนี้บีบในทางที่ดีแล้วไหมมันบีบลบลบเป็นบวกแล้ว
อืม
คราวนี้บีบให้ถูกรางวัลมั่ง บีบให้
อืม
มีคนมาอุปการะมั่งมีเศรษฐีใจบุญมารับเลี้ยงบ้าง บีบให้ลูกได้สอบเข้าเป็นนักเรียนในร้อยอะไรเงี้ยอ่านี่บีบยังไม่ยังไม่ตัดนะบีบเห็นไหมสังเกตลูกคนยากคนจนหรือลูกอะไรต่างๆชั้นผู้น้อยเยอะที่เข้าไปได้ดีได้ดีอ่าเห็นไหมคนบางคนเนี่ยโอ้โหครอบครัวดูแล้วมันไม่น่านั่นเลยพอพวกลูกเลยดีดีลูกก็กลับมาช่วย
ให้เขาเมตตา ศึกษาในที่ดีๆอ
นี่เขาเรียกืว่าอุปปีฬกกรรมเขาเรียกว่ากรรมบีบคั้น
ม ค่ะ
ทีนี้จะเล่าให้ฟังพระนางปตาจาราเถรี เรื่องนี้เป็นเรื่องดังนะ ถ้าพูดนี้เบนยังไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจ
แต่เคยฟังเพลงพรพิลมไหม
พรพิรม
พระพรพิลมอะ
อ่า
อะนิจาถูกปูหนีบตายฟ้าคำรนเนี่ยถูกงูกัดตายอะ
เคย โอเคเคย อ่า
ก็คือพูดถึงนางปตาจาราเถรีเนี่ยเป็นลูกเศรษฐี พ่อก็ไว้นู่นเลยหอคอยชั้นสูงสูงชั้นเจ็ดเลยไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับชายหนุ่มเพราะสวยด้วยรวยด้วยเนี่ยต้องโหยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยสุดท้ายเสร็จใครรู้ไหม
ใครคะ
เสร็จคนรับใช้ในบ้านเนี่ยแหละ
โอ้โหเลี้ยงอย่างทะนุถนอมเลยนะ
<laughs> ทนุถนอมไม่ให้คนอื่นไงแต่ลืมดูว่าคนรับใช้มันก็ผู้ชายเหมือนกันนี้
อืม อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่านางปตาจาราเถรีเนี่ยชอบคนรับใช้ ในสุดพ่อก็บังคับให้แต่งกับคนอื่น
ค่ะ
จัดพิธีแต่งงานก็หนีไปซะเลย
เออ
หนีไปกับชายคนนี้ไปอยู่ป่า ปรากฏก็มีลูกคนแรก ก็จะพาลูกเนี่ยมาหาพ่อระหว่างเดินทางก็เลยปวดท้อง ก็ออกลูกก็กลับไปยัง ถิ่นที่ในป่าของตัวเอง
ค่ะ
พอครั้งที่สองลูกก็ท้องโตแล้วจะมาอีก ก็จะจะไปหาพ่อมันจะสะดวกกว่าเพราะพ่อรวยนี่
อืม
ก็ไปไม่ได้ออกลูกซะกลางทาง ไอ้ผัวก็ไปเตรียมหา จุดไฟต้มน้ำร้อนอะไรต่างๆนี้ปรากฏไปถูกงูเห่ากัดตาย ก็เลยมีลูกสองคนแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องข้ามน้ำไปหาพ่อ ระหว่างข้ามก็เอาลูกคนเล็กไอ้คนโตไว้ใช่ไหมอุ้มลูกคนเล็กไปฝั่งนู้น
ค่ะ
เหยี่ยวมันก็เห็นไอ้เด็กเนี่ย แดงๆเนี่ยมันจะกินไอ้ไอ้ลูกที่อยู่เนี่ยใช่ไหม
อ่า
เอาเอาวางไว้บนฝั่งแล้วจะกลับมารับ
ลูก
พี่ชายพี่อีกคนหนึ่งตัวเล็กเหมือนกันเนี่ยอีตัวเล็กๆแดงๆเนี่ยปล่อยใช่ไหมไอ้เหยี่ยวมันก็จะนั่นสิ
พี่ชาย อืม
เหยี่ยวก็จะมาจิก ไอ้แม่ก็ร้องเรียกยายาไอ้ลูกนี้ก็นึกว่าเรียก
มาละ ข้ามมา
เรียกข้ามาก็เลยตาย
มา อ๋อ
และเหยี่ยวก็มาจิกตรงนี้ตาย ก็เลยลูกก็ตายหมดเลยทั้งสองคนทีนี้นางเราเป็นแม่เราคิดไง
โอ้นี่
ก็เลยเป็นบ้าเลยสิไม่ไหวแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่ากรรมบีบคั้นใช่ไหมอาจารย์
อ่ามันบีบมันมันบีบแล้วจากลูกเศรษฐีไงถูกบีบเห็นไหมจากเศรษฐีจะได้แต่งกับชายหล่อๆเฟี้ยวฟ้าวกลับไปแต่งกับลูกจ้าง
อืม ก็ไม่ได้
ในที่สุดก็บีบไปบีบมาจนกระทั่ง ตัวเองเป็นบ้าไงแก้ผ้าเดินไม่อายเลยหัวเราะอะไรเนี่ยเหมือนคนบ้าทั่วๆไป ในสุดพระพุทธเจ้าเห็นเข้าก็เลยสะกดจิตให้จิตกลับคืนมาเป็นปกติก็เลยรีบหาผ้าเข้ามาพระเจ้าก็โปรดให้พอโปรดปุ๊บนางปตาจารีเถรีก็พบบรรลุเป็น พระอรหันต์เลย
โสดาบันพ่อเราหัน
หัวเลยเห็นไหม นี่ไงคือกรรมเนี่ยมันบีบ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 ไปเรื่อยๆจากรวยสวยแต่ถูกบีบเหมือนกันแต่คุ้มไหม
ไม่
พัวพอตอนท้ายสุดท้ายเนี่ยเนี่ยเป็นพระอรหันต์
สุดท้ายถึงจะ กรรมถัดไปก็เป็นผลตามหน้าที่ที่อาจารย์บอกอีกเรื่องหนึ่งกรรม
สุดท้ายตัดรอน
ตัดรอนเป็นยังไงคะ
เมื่อกี้กรรมเกิดมาเสร็จ เขาเรียกว่าชนกกรรมใช่ไหม
ชนกกรรม
อุปถัมภพสนับสนุน
สนับสนุน
สนับสนุนดีหรือชั่วหรือไม่ดีก็แล้วแต่พอมาอุปปีลกกรรมอุปปีลกกรรมเนี่ยบีบ
บีบ
ถ้าชั่วเนี่ยก็บีบบีบไปมันจะกลายเป็นดีถ้าดีบีบมันก็จะแย่ลง
อืม อืม
ทีนี้ บีบหนักๆเข้าเนี่ยคืออันหนึ่งอันสองมันสนับสนุนกัน
อืม
อันสามอันสี่เนี่ยมันตรงกันข้าม กรรมตัดรอนเนี่ยอุปฆาตกรรมฆาตะก็คือฆ่าเลยตัดเลย
มันก็ไม่ดีสิ
มันตัดเลยเช่นคุณเคยเป็นเศรษฐีรวยรวยแล้วก็
มาจน
เมียสวยด้วยแล้วก็ได้ตำแหน่งด้วยพอไอ้กรรมตัดรอนนี่มาทันเนี่ยขั้วเลยไปเลย
อ่า
บีบนี่ก็อาจจะให้ติดคุกติดตารางก่อนหรือให้ล้มละลายก่อนนะแต่ถ้าอุปฆาตกรรมนี่หนัก
ค่ะ
คือมันฆ่าเลย
อืม
ตัดเลยเห็นได้ไหมคนหมดสภาพพอล้มละลายเสร็จผูกคอตายทั้งคณะเลยนั่นก็คือกรรมตัดรอน คืออยู่อยู่ดีๆแล้วมันดูตัดเลยหรือคนที่ เกิดมาไม่ดีต่ำต้อย แล้วยังมีโรคภัยไข้เจ็บอีกแต่ถ้าอุปฆาตกรรมหรือกรรมตัดรอนมาเนี่ยพวกถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
อืม
เห็นไหม
ค่ะเคยเห็นเคยเห็น
สามล้อถูกหวยบ้างอะไรเนี่ยหรือว่าคนมาจากยากจนนี่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสองใบสามใบสิบใบหลายเด้งเลยอันนี้คือตัดรอนตัดความจนกลายเป็นความรวยจำได้ไหมที่สมเด็จพระญาณสังวรท่านบอกว่ามีรถอยู่สองคัน
ค่ะ
ตามหลังเรามา ไอ้คันหนึ่งมันจะพยายามให้แก้วแหวนเงินทองเราอีกคันหนึ่งพยายามจะบี้เราให้ตายเพราะไอ้บี้ตายเนี่ยมันตัดรอนเนี่ยมันทัน
อืม
ก็เหมือนเรามีเงินมีทองมีตำแหน่งเราไม่ทำบุญทำกุศลไง <laughs> มันทัน มันทันก็ไปที่ชอบที่ชอบเลยแต่ถ้ามันไม่ทันทำดีไปเรื่อยๆสังเกตมันก็จะตามไม่ทันทีนี้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งตัวอย่าง
อืม
อุปฆาตกรรมกรรมตัดรอนเนี่ยมีตัวอย่าง ฟังธรรมและถูกฆ่า ใช่ไหมพูดแล้วมันไม่น่าเชื่อแต่นี้เพิ่นเอามาจากในพระไตรปิฎก
ค่ะ
คนจะเชื่อ ก็คือมีอุบาอุบาสก เขาชื่อในมหาการไงเอาชื่ออุบาสกคนหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ
เขาฟังธรรมเขาฟังธรรมปฏิบัติธรรมอย่างดีเลยเหมือนที่เรานุ่งหามคู่หาทุกวันเนี้ย ปฏิบัติธรรมอย่างดีพอออกจากการปฏิบัติธรรมตอนเช้ายิ้มแย้มแจ่มใสก็เดินออกมาล้างหน้าล้างตาเลยที่บ่อน้ำปรากฏว่ามีโจรเนี่ยมันไปขโมย เงิน หรือวิ่งผ่านมามันก็เอาถุงเงินเนี่ยทิ้งทิ้งนวงอุบาสกคนนี้แล้วก็หนีไป
อืม
ตำรวจวิ่งตามมาเห็นไอ้ถุงเงินเนี่ยมาอยู่ตรงอุบาสกคนนี้ ทำยังไงก็เรียกว่าไอ้คนนี้ขโมยเงินมา
อ้าวตำรวจก็ต้องคิดอย่างนั้นไง
ก็ลุมทุบตีซะตายเลย
โอ้โห
ตายเลยนะฟังทำเสร็จ <laughs> ถูกตายจะเป็นเราเราบอกนี่ไงทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีต่อไปอย่างนั้นอย่าซะอย่าไปได้ไปทำมันไม่ใช่
ใช่คนอาจจะคิดอย่างนั้น
พอคนนี้ตายเสร็จ เรื่องก็ไปโจษจานกันว่าทำไมทำความดีแล้วถึงมาถูกฆ่าตาย
ก็เพิ่งฟังธรรมมาเอง
อ้าฟังธรรมมาสดๆนี่ไงเขาเรียกอุปฆาตกรรมกรรมมันตัดรอนมันมาถึงพอดีพระพุทธเจ้าก็เล่าอดีตชาติของนายอุบาสกคนนี้ให้ฟังว่า
อืม ค่ะ
อดีตชาติอุบาสกคนนี้เป็นข้าราชการ เมื่อก่อนเขาเรียกราชภัฏก็คือคนสนิทพระราชาข้าราชการกันแล้วกัน
ค่ะ
คอยดูแลตรวจคนเข้าเมือง
อืม
เสร็จแล้ววันหนึ่งก็มีผัวเมียคู่หนึ่งเนี่ยเข้ามาเมียสวย เมียสวยมากทีนี้ไอ้ไอ้ราชภัฏคนนี้ก็มองแล้วว่าเฮ้ยเมียสวยเว้ยไม่ได้แล้ว
อืม
ฉันจะต้องนั่นแล้วก็เลยหาเรื่อง
ค่ะ
กลางคืน จะผ่านแดนตรงนี้อันตรายไงให้นอนที่นี่ก่อนจัดที่นอนให้อย่างดีเลย แล้วก็แอบเอาแก้วแหวนเงินทองไปซ่อนไว้ในรถ ของ ผู้ชายผู้หญิงคู่นี้
ค่ะ
แล้วก็แกล้งบอกมีคนขโมยของหายตามไป แล้วก็ขโมยหนีไปไม่เจอเช้าก็มาตรวจ ตรวจที่ที่ เกวียนที่พาหนะยานพาหนะแล้วเจอ
ค่ะ
แหวนเจอทองที่ขโมยไปจากบ้านซึ่งจริงๆไม่ใช่มันแอบเอาไปซ่อนไว้
อืม
ก็เลยประหารผัวเอาเมียมา เจ็บปวดไหมล่ะคนนี้แหละคนที่ถูกฟังธรรมแล้วถูกฆ่าตายเมื่อตายจากชาตินั้นก็ไปตกนรกผมมาแล้วก็มาเกิดเป็นอุบาสกมหาการเนี่ย
อืม
แล้วจึงจะมาถูกอุปฆาตกรรมซะตายพระพุทธเจ้าเล่าให้ฟังว่าไปทำเขาไว้ก่อน ชัดไหมเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่จำไว้ว่าแม้แต่นิดเดียว
ตั้งเนี่ย
ก็เป็นกรรมที่เราเจตนาอย่าไปคิดว่าไม่มีใครรู้จิตดวงนี้มันจะซึมซับ เก็บสแปร์ไว้ให้เราในชาติหน้าบอกแล้วดวงจิตดวงนี้มันจะลอยแล้วล่องไปจุติที่ไหนก็ได้หลังจากถูกเราเผาแล้วเราเผาไปแล้วเนี่ยกายกายไปแต่จิตยังอยู่นะ
อืม
ไปเข้าท้องหมาก็ได้ไปเข้าท้องแมวก็ได้ไปเข้าท้องมนุษย์ก็ได้ก็เกิดเป็นมนุษย์ไป
คือจิตสุดท้ายที่กำลังจะตาย
นั่นแหละ
คิด
แล้วก็ทำความดีไว้เถอะเราไม่ต้องไปกลัวจิตสุดท้ายเลยไอ้คนชั่วมาตลอดจิตสุดท้ายมันจะดีมันหายากเหลือเกิน
ค่ะ